สวัสดีค่ะ ชื่อตาลนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของลูกชายตัวเองค่ะ ตาลมีลูกสองคน คนนี้เป็นลูกคนเล็กค่ะ ตอนนี้น้องอายุหนึ่งขวบกับแปดเดือนค่ะ ชื่อน้องมิกกี้ เรื่องที่ตาลจะมาแชร์ประสบการณ์คือ ตอนที่ตาลคลอดน้อง ตัวตาลเองเนี่ยไม่มีน้ำนมให้น้องเลย น้องจึงต้องทานนมผงสำหรับเด็กตลอดเวลา น้องมักจะมีปัญหาด้านสุขภาพ คือน้องป่วยบ่อย มีไข้บ่อย ตัวร้อน ตัวตาลเองเนี่ยต้องพาน้องไปพบหมอที่คลินิกตลอด เพื่อไปฉีดยาลดไข้ฆ่าเชื้อทุกครั้งและเกือบทุกเดือนเลยค่ะ ที่ต้องพาน้องไป ทางหมอก็แจ้งว่าน้องภูมิต้านทานไม่แข็งแรง เนื่องจากน้องไม่ได้ทานนมแม่ตั้งแต่แรกเกิด แต่หลังจากที่ฉีดยาแล้วน้องก็มีอาการดีขึ้นนะคะ แต่ทางเราก็ไม่อยากจะพาน้องไปฉีดยาบ่อยๆ จนวันหนึ่งมีญาติของตาลมาแนะนำให้รู้จักมะโฮเบต้ากลูแคนจากประเทศญี่ปุ่น ประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ค่ะ ตาลจึงลองให้น้องทานมะโฮเบต้ากลูแคนดูค่ะ หลังจากที่น้องทานปรากฏว่าอาการที่เคยเป็นไม่มีเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆค่ะ สำหรับท่านที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่มีลูกป่วยเหมือนตาล ตาลอยากให้ลองดูค่ะ หรือว่าโทรปรึกษาตาลได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สี่หกห้าหก ขอบคุณมะโฮเบต้ากลูแคนและบริษัท แคท ดอท คอม ที่นำผลิตภัณฑ์ที่ดีเข้ามาทำให้ลูกชายแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ